เลขวงในของพี่ต่ายอลับแลครับ งวดที่แล้วครับ สี่หก เข้าตรงๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มือนี้ครับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด ครับผมเนาะ มาแล้วครับผม เลขวงในครับของพี่ต่ายอลับแลครับ งวดที่แล้วครับ สี่หก ตรงๆครับ ไหมาสี่คู่ครับผมเนาะ มี สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เก้าครับ เลขชุดนี้ก็ถือว่า เขามาแล้วหลายงวดติดต่อกันครับผมเนาะ เลขชุดนี้เข้ามาแล้วหลายงวดติดต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ เอฟ ซี ทางช่องเบงครับผมเนาะ พี่ต่ายให้มาแล้วครับ เลขชุดนี้เข้ามาแล้วหลายงวดติดต่อกันนะครับ นี่ครับ หนึ่งสิงหาครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ เลขออก แปดห้าสอง ล่าง ห้าศูนย์ ครับ ถัดมาครับผมเนาะ สิบหก สิงหาครับ หกสาม ล่างตรงๆครับ ถัดมาครับ หนึ่งกันยาครับผมเนาะ หนึ่งกันยาครับ นี่ครับ ให้ หนึ่งสาม เลขออก สามหนึ่ง ครับ แล้วก็ สิบหก กันยานะครับผมเนาะ สิบหก กันยา สี่หก เข้าตรงๆครับ เข้ามาแล้ว สี่งวดติดต่อกันครับผมเนาะ เข้ามาแล้ว สี่งวดติดต่อกันนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้ว สี่หก ตรงๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามได้เด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับผม เดี๋ยวโทรหาพี่ต่ายดีกว่าครับผมเนาะ เดี๋ยวโทรหาพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับ โทรหาพี่ต่ายสิ โทรหาพี่ต่ายอลับแล นี่ครับ จะรับสายไหม จะรับสายหรือเปล่า เอฟ ซี ทางช่องรอคอยมันเยอะมากครับเนาะ เลขวงในครับ ให้มาสี่คู่นะครับ เข้ามาแล้ว สี่งวดติดต่อกันนะครับ
ดีกว่าน้องพหัส
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
ฝนตกไหม
ตกอยู่ครับผม ตกอยู่ครับ
ที่นี่ก็ตกเหมือนกัน
ออกบ้านผมตกตั้งแต่ตีตีหนึ่งแล้วครับผม
โอ้โห เหรอของพี่ต่ายตกตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นเรา
ใช่ครับ อ๋อครับผมพี่ต่ายครับ
ยังไม่หยุดเลย
เหมือนกันครับผม ตกแค่รินดินครับ ไม่ตกหนักครับผมบ้านผม
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้แต่ก็ดีนะต้นไม้ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นดีแต่ว่าขายของไม่ได้คนมันเงียบ
ใช่ครับผม ใช่ครับพี่ต่าย
อืม พี่ต่ายก็ดีเพราะว่าพี่ต่ายปลูกต้นไม้ขายด้วยไงปลูกต้นหอมปลูกอะไรหน่อไม้ฝรั่งปลูกชะอมปลูกว่าสารพัดจะเป็นชาวนาชาวสวนแล้วเนี่ย
<laughs> ครับผมพี่ต่ายเมื่อเช้านี้ไปดูกบมาใส่ตุ้มกบเออใส่รอบกบเงินได้สิบตัวเลยนะเมื่อเช้าเนี้ย
อ้าวโอ้ยดีจังเลย
ครับผม
ที่ไหนอะทุ่งนาเหรอ
ใส่ตามทุ่งนาครับพี่ต่ายครับตามทุ่งนาครับผม
อ๋อทำอะไรกินอ่ะ
ก็อ่อมกบผัดเผ็ดกบครับแล้วก็ป่นกบ
โอ้ กบนาอร่อยนะเนาะ
<laughs> ครับผมใช่ครับกบนาครับพี่ต่าย
หากินยากมีแต่กบเลี้ยงเดี๋ยวนี้ไม่อยากกินเหม็นคาวแต่ถ้ากบนาอร่อย
ครับผมใช่ครับ
ปลาไหลปลาไหลนาก็อร่อยแต่หายากเนาะ
ครับผมใช่พี่ต่ายครับ
ไม่เจอเมื่อเหรอปลาไหลอ่ะ
ผมไม่กินปลาไหลพี่ต่าย
เอาเหรอ
ครับผม
ปลาไหลปลาไหลกินแล้วเดี๋ยวจะไหล
<laughs> ไม่ใช่เพราะว่าผมเคยกินตอนเด็กไงเลือดเลือดจมูกออก
อ๋อ
ครับผม
อ๋อเหรอ
เลือดกำเดาออกก็เลยไม่กินเลย
มัน อร่อยอร่อยอร่อยปลาไหลนา
อ๋อครับ
นี่ชุดนั้นของพี่ต่ายดังมากเลยตอนเนี้ยกระจายกระจายไปทั่วเลยเห็นคนเอาไปลงกันเต็มเลย
ชุดไหนครับ
ก็ชุดเลขล่างบนล่างนะบนล่างไปกับสี่ตัวน่ะ
อ๋อเลขวงในบนล่างใช่ไหมสี่ตัวเนี่ยไปกลับ
ดังมากเลย
ใช่ครับ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วสี่งวดพี่ต่ายเนาะเข้ามาสี่งวดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ลงเต็มเฟซเลยตอนเนี้ยเออถ้ามันแล้วแต่ไม่รู้เลขจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะ
ครับผมใช่ ครับผมใช่ครับพี่ต่าย
เลขก็มีเข้ามีหลุดจ้า
ครับผม
อันนั้นจะให้พูดเลยไหมหรือยังไง
แต่พูดเลยดีกว่าพูดเลยครับบอกมันเลยเพราะว่าผมเห็นแล้วส่งมาให้ดูแล้ว
โอเคโอเคจ้ะแต่พี่ต่ายก็ลงในกลุ่มไปเรียบร้อยแล้วแหละลงตั้งแต่หวยออกวันหนึ่งเดียวปุ๊บมาเลยค่ะ
อืมครับผมพี่ต่าย
ค่ะอันนี้บนล่างไปกลับนะคะเลขสั่งล็อกบนล่างไปกลับนะคะ
ครับผมพี่ต่ายครับเลขสั่งล็อกบนล่างไปกลับครับ
ไปแล้วต้องเล่นบนล่างไปกลับนะคะสี่ตัวพูดถึงถ้าใครงบน้อยก็เล่นชุดนี้ชุดเดียวก็ได้ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับผมพี่ต่ายครับเลขวงในใช่ไหมพี่ต่าย
อ่ะ ใช่แล้วพันคูณพันพอ
เลข เลขวงในครับผมครับบนล่างไปกลับนะครับ
พันคูณพันพอจ้ะ
ครับผม
ก็มีนะคะห้าสี่ค่ะ
เดี๋ยวครับพี่ต่ายครับแป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่ง
จ้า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 เตรียมกระดาษปากกาให้เรียบร้อยนักเรียน
เขียนก่อน ครับผม แป๊บหนึ่งครับ
นักเรียนทางบ้านเตรียมหรือยังนักเรียนทางบ้านเตรียมหรือยัง
<laughs> เลขวงใน
เอฟ ซี จ้ะเตรียมกันหรือยังคะจดเลย
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
โอเคครับพี่ต่ายครับโอเคครับ
โอเคค่ะพร้อมแล้วนะ
ครับผม
เลขวงในสั่งล็อกบนล่างไปกลับนะคะ
ครับผม
ไปแล้วก็กลับด้วยนะไปแล้วกลับเอง ห้าสี่ค่ะ
ห้าสี่ครับ
ห้าเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดครับ
ห้าแปดค่ะ
ห้าแปดครับ
ห้าเก้าค่ะ
ห้า เก้าครับผม
ใช่แล้ว
บนล่างบนล่างไปกับพี่ต่ายเนาะ
แค่นี้ สี่ตัว จากวันนี้ต้องเล่นบนล่างไปกลับนะส่วนเลขล็อกล่างนี่ยังไม่มาจ้ะ
บนล่าง อ๋อเลขล็อกล่างงวดที่แล้วให้มาสี่หกพี่ต่ายนะแต่ว่าขึ้นบนครับ
ใช่มันไปบนซะงั้นน่ะ
ครับผมใช่ครับ
คือ จ้ะอ่าแล้วแล้วงวดนี้พี่ไต่ขอลงขอลงเลขอันนี้นะเพราะพี่ไต่ดูสถิติแล้วมันเข้ามาสิบกว่างวดพี่ไต่ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันจ้ะ
เลขอะไรครับพี่ต่าย
สองตัวตรงบนล่างเลยคือสองตัวเนี้ยเล่นบนตรงล่างตรงบนตรง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม
อืม จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เข้ามาสิบกว่างวดแล้วจ้ะ
พี่ต่ายครับเข้ามากี่วันพี่ต่ายครับผม
เป็นสูตรใหม่สูตรใหม่
เข้าไปกี่วันแล้วครับเข้าไปกี่วันแล้วครับเลขชุดนี้ครับ
นะ เลขชุดนี้
ครับใช่ครับ
ทำไมนะ
เข้ามากี่วันแล้วครับ
เข้ามาสิบกว่างวดแล้วจ้ะ
อ๋อเป็นชุดอะไรพี่ต่าย ชุดอะไร
บนตรงตรงล่างตรงตรงสองตัวจ้ะสองตัวบนตรงตรงล่างตรงตรง
อ๋อ บนตรง
ก็คือไม่ต้องกลับบนตรงตรงล่างตรงตรงไปเลย
บนตรงตรงใช่ไหมพี่ต่ายครับ
ใช่ ล่างด้วยล่างตรงตรงเพราะบางทีมันก็เข้าบนบางทีมันก็เข้าล่างอืม
อ๋อ บนตรงตรงล่างตรงตรง
เป็นสูตรใหม่
ครับผม
สองตัวบนตรงนะคะล่างบนล่างตรงบนตรงแต่ว่าหลักร้อยเนี่ย หลักร้อยใครมีหลักร้อยแม่นๆก็ลองเอาไปใส่ดูนะแต่ถ้ามันออกล่างก็คือไม่ไม่ต้องใส่หลักร้อย
ครับผมพี่ต่ายครับ
โอเคค่ะเตรียมกระดาษปากกาจดนะคะนักเรียน
ครับผม
สองตัวตรงตรงบนล่างนะคะไม่ต้องกลับนะคะ
เอา ครับผม
เก้าสองค่ะ
เก้าสองครับ
เก้าห้าค่ะ
เก้าสองเก้าห้าครับ
เก้าหกค่ะ
เก้าหกครับ
ศูนย์สองค่ะ
ศูนย์สองครับ
ศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์ห้าครับ
ศูนย์หกค่ะ
ศูนย์หกครับ
เก้าสองเอ้ยไม่ใช่หกสองหกสอง
หกสองครับ
หกห้าค่ะ
หกห้าครับ
หกหกค่ะ
พี่ต่ายมีกี่คู่พี่ต่าย มีมีกี่คู่
มีแค่นี้แหละเก้าชุด
มีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีหกสองเก้าสอง มีหกห้าแล้วก็พี่ต่ายอีกตัวหนึ่งนะ
มีหกห้าจ้ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะสุดท้ายนะ
หกหก
หกหก โอเค
เอาน้องมาทวนซิเดี๋ยวผิด
มีหกสอง ไม่ใช่เริ่มต้นใหม่ก่อนดีกว่าเก้าสองเก้าสองเก้าห้า
ค่ะค่ะ
เก้าหก
เก้าหก
ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หก
ใช่
แล้วก็หกสองหกห้าหกหกครับ
ใช่แล้วค่ะอันนี้คือสองตัวบนตรงๆนะคะ
อ๋อ
งวดที่แล้วเข้าห้าแปดอืม
ครับผมครับ
ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะส่งให้น้องพหัสดูแล้วกัน
ครับผมพี่ต่ายครับได้ครับ
สถิติเข้าดีมากเข้ามาสิบกว่างวดละ
ครับผม
จะสูตรใหม่สูตรใหม่ไปเรียนมาเข้าดีมาก
ครับผมพี่ต่ายครับ
พี่ต่ายชอบเรียนเรื่องหวยใครเป็นอาจารย์ใครมีใครมีวิชาหวยหวยเด็ดๆเอามาสามารถเอามาให้พี่ต่ายเรียนได้นะพี่ต่ายชอบเรียนเรื่องเรียนเรื่องหวย
อ๋อครับผมได้ครับ
จะคิดค่าเรียนเท่าไหร่ก็ว่ามาแต่ขอให้เลขเข้าจริงแค่นั้นแหละ
<laughs> ครับผม
โอเคค่ะก็มีสองชุดนี่แหละวันนี้มีเลขเลขล็อก
อ๋ออันนี้บนตรงๆพี่ต่าย บนล่างใช่ไหมอันชุดนี้บนล่างตรงๆใช่ไหมเก้าคู่นี้
จ้า ใช่เอานี้อันนี้ตรงๆเลยค่ะถ้าใครงบน้อยก็เล่นไปเลยบนตรงๆล่างตรงๆ
บน อ๋อ
สมมติเล่นตัวละห้าสิบบาทเงี้ยก็
เก้าคู่นี้ อ๋อ
มีเก้าชุดจ้ะ
เก้าคู่บนล่างตรงๆใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อครับผมพี่ต่ายครับ
ค่ะ ก็คือถ้าสมมติน้องว่าอาจจะแทงเงี้ยก็บนตัวละห้าสิบบาทเก้าสองเก้าห้าเก้าหกศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกหกสองห้าหกหกตัวละห้าสิบบาทแล้วก็ย้ายลงมาล่างอีกตัวละห้าสิบบาทอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> ครับผมค่ายได้ครับพี่ต่าย
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ <laughs> แต่ไม่ต้องเล่นเยอะนะพันคูณพันก็พอ
ครับผมได้ครับพี่ต่าย ครับผม
<laughs> โอเคค่ะสุดท้ายนี่ก็ไม่มีอะไรมากเนาะฝนตกอากาศดีน้องชายพี่ต่ายเสียงดังไหม
ครับผมพี่ต่ายครับ
ดูแลสุขภาพนะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ต่ายครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเคครับเนาะมาครับผม นึกว่าเป็นชุด บนตรงๆเป็นชุด บนล่างตรงๆนะครับ บนล่างตรงๆนะครับ แถมให้นะครับแถมให้มี อะไรบ้างเอ่ยมี เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สองศูนย์ห้า ศูนย์หก หกสองหกห้า หกหกครับนี่ครับ หกหกนะครับ นี่ครับมีเก้าคู่ครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาไปนี้ออกก่อน โอเค หนึ่งทับหนึ่งศูนย์ทับหกแปดครับผมเนาะก็ถือว่าชุดนี้เป็นชุดแถมดีกว่าครับเนาะแต่ว่า เลขล็อกวงในนะครับมา มาดูที่ว่า พี่ต่ายส่งมาให้นะครับ นี่ครับ พี่ต่ายส่งมาให้ครับผมเนาะ นี่ครับ เขามาแล้วสี่งวดติดต่อกันนะครับผมเนาะ งวดนี้ห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าครับ เขามาสี่งวดติดต่อกันแล้ว งวดที่แล้วเข้าที่สี่หกบนตรงๆนะครับ งวดนี้ครับเลขวงในนะครับ เลขวงในของพี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะ นี่ครับ มีห้าสี่ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ แล้วก็มีชุดบนล่างตรงๆครับมา วางคู่กันเลย นี่ครับ แล้วก็มีชุดบนล่างตรงๆครับผมเนาะไม่ต้องกลับนะครับมีเก้าคู่ครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ